สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูบ้านของโครงการธนาสิริวิลเลจนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านของโครงการมหาชน บริษัทมหาชนนะครับ นอกจากผมจะรับงานฝากขายในส่วนของบ้านมือสองแล้ว บ้านโครงการใหม่ หรือว่าบ้านใหม่นะครับผมก็รับเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ผมได้รับเชิญให้มาเป็นตัวแทนหรือว่านายหน้าขายบ้านของโครงการธนาสิริวิลเลจนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางหมู่บ้านนี้ครับกำลังจะเปิดเฟส2แล้วก็ในส่วนของเฟสแรกเนี่ยก็มีทั้งหมดประมาณ 80 หลัง แล้วก็มีลูกบ้านอยู่เต็มทุกหลังแล้วนะครับ ในส่วนของตัวบ้านนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ที่โครงการนี้จะมีบ้านอยู่ 3 แบบนะครับ ก็จะมีแบบสิริปทุมเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีแบบบ้าน 2 ชั้น เป็นกัลปพฤกษ์แล้วก็ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งขนาดใหญ่ก็มีพื้นที่ใช้สอยถึง 278 ตารางเมตรเลยทีเดียว ทีนี้ก็จะมาเริ่มที่ทางเข้าหมู่บ้านกันก่อนนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีป้ายหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องขับผ่านทางรปภ.รักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีคลับเฮาส์นะครับสระว่ายน้ำแล้วก็สนามเด็กเล่นนะครับ นี่เราจะเริ่มเข้ามาในตัวหมู่บ้านกันแล้วนะครับ วิธีการมาที่หมู่บ้านนี้ก็ไม่ยากนะครับ เข้าไปที่ Google Map นะครับ แล้วก็ search ว่าธนาสิริวิลเลจนะครับ ซึ่งทางหมู่บ้านเองเนี่ยจะวิ่งมาทางหนองบัวลำภูนะครับ วิ่งออกมาจากอุดร ขับเลยสนามบินออกมานะครับ ประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ เอาง่ายๆก็คือขับตาม Google Map มาเลยนะครับ ส่วนหลังแรกที่เราจะไปดูในคลิปนี้นะครับ จะเป็นบ้าน 2 ชั้นที่ชื่อว่ากาลปพฤกษ์นะครับ มีทั้งหมด 4 ห้องนอนแล้วก็ 4 ห้องน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพากันไปดูข้างในบ้านกันนะครับ
นี่ก็เป็นบ้าน 1 ใน 3 ของโครงการที่กำลังขายอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านแบบใหม่ของโครงการเลย หลังนี้จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอนแล้วก็ 4 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในบ้านเป็นแบบไหน ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากบริเวณหน้าบ้านก่อนนะครับ ประตูที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของ น่าจะประมาณเมตรคูณ 2 เมตรนะครับ เก็บของหน้าบ้านเลย ในส่วนของรอบบ้านก็ สำหรับแปลงนี้นะครับ ก็มีพื้นที่สนามหญ้ารอบบ้าน น่าจะประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ถัดจากประตูห้องเก็บของนะครับ ก็จะมีประตูทางเข้า ที่ออกมาบริเวณ ลานจอดรถหน้าบ้านนะครับ ส่วนประตูหลักหรือประตูใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของประตูกระจก เดี๋ยวเรามาดูรอบบ้านกันก่อน แปลงนี้ก็มีพื้นที่ด้านข้าง ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับทำกิจกรรมตอนเย็นกับลูกๆได้ หรือจะทำเป็น สวน หรือเอาต้นไม้มาลงเพิ่มอีกก็ได้นะครับ นะครับในส่วนของหลังบ้าน พื้นที่เยอะ ไป เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน สำหรับตัวบ้าน ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถง ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างมากแล้วก็ จะเป็นในส่วนของ ปลั๊กไฟ ท่อน้ำดีแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเอาไว้สำหรับเป็นในส่วนของซักล้าง ส่วนปลั๊กไฟเยอะๆแบบนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ ห้องครัวนะครับสำหรับการต่อเติม ก็อาจจะต้องทำเป็นเหมือนกับฉากกั้นบริเวณนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี ประตูกระจกนะครับ ในส่วนของซักล้างหรือตากผ้า หลังบ้านนะครับ ก็มีปั๊มน้ำกับแท็งน้ำให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่บริเวณชั้น2กัน เดี๋ยวก่อนที่จะขึ้นไป ชั้น2เนี่ยนะครับ ประตูที่เปิดออกไป ตรงด้านหน้าบ้านเมื่อกี้นะครับ เป็นในส่วนของ ลานจอดรถหน้าบ้านนะครับ แล้วข้างๆประตูนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำด้านล่าง นะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด4ห้องนอน4ห้องน้ำนะครับ นี่ก็ ที่ชั้นที่1ก็จะมีห้องน้ำอยู่1ห้อง แล้วก็ในส่วนของห้องนอนที่อยู่ ข้างๆบันไดนี่นะครับ อาจจะเอาไปทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ชั้นล่าง หรือว่าเป็นห้องของผู้สูงอายุนะครับ จะไม่ต้องเดินขึ้นบันได เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กัน ตัววัสดุตัวไม้นี่ก็ ถือว่าดีเลยนะครับ ชั้น2มี กระจกตรง บันไดด้วย เดี๋ยวขึ้นมาที่ชั้น2สำหรับแบบบ้านหลังนี้จะไม่มี ห้องโถงที่ชั้น2นะครับ แต่ว่าจะแยกออกเป็น3ห้องนอนเลย อันนี้ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ จะเป็น Master Bedroom นะครับ ห้องก็จะใหญ่ที่สุด ของโครงการนี้นี่ติดแอร์ไว้ให้เลยนะครับเนี่ยครับ มีแอร์ในห้องเลย กระจกก็จะรอบด้านเลยเนาะ เป็นประตูออกไปมีระเบียงด้วยนะครับ ข้างๆ ข้างบนก็จะมี3ห้องนอนแล้วก็3ห้องน้ำ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำในส่วนของ ห้องนอนใหญ่นะครับ บ้านที่ได้ก็จะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถัดจาก ห้องนอนใหญ่เดี๋ยวเราไปดู อีก2ห้องนอนที่เหลือนะครับไป เดี๋ยวเริ่มจากทางนี้ก่อน นี่ก็ เป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราไป อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ไป ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันเนี่ยครับห้องน้ำ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ4ล้านต้นๆนะครับแต่ว่าตัวราคาจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวขนาดของที่ดินขนาดของแปลงนะครับว่า จะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่แค่ไหนเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยครับ ก็อาจจะต้องถามเซลล์ของโครงการอีกทีนึงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าแปลงที่ลูกค้าต้องการคือแปลงไหนราคาเท่าไหร่นะครับโอเคแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกแบบหนึ่งไปกันครับ
บ้านอีกแบบที่จะพาไปก็จะเป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ ก็จะอยู่ไม่ไกลจากโซนที่เป็นบ้าน2ชั้นนะครับ หรืออยู่ติดกันเลยนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะขับพาไปดูนะครับ อยู่ในซอยใกล้ๆนี้เอง สำหรับบรรยากาศในหมู่บ้านนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีต้นไม้ใหญ่ตลอดทางนะครับ ซึ่งทางโครงการก็จะปลูกให้นะครับ ในส่วนของบ้านแต่ละหลังโครงการก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้1ต้นนะครับ แล้วก็ปูหญ้าให้รอบบ้านเลย นี่นะครับ แบบบ้านที่เราจะไปดูหลังจากนี้นะครับ แบบบ้านที่ชื่อว่าสิริปทุมนะครับ จะเป็นบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำครับ
มาถึงบ้านอีกหนึ่งแบบของโครงการนี้นะครับ แล้วก็ แบบบ้านของโครงการนี้อีกแบบหนึ่งก็คือบ้านชั้นเดียวหลังนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 2 ล้านต้นๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้น แต่ก็อย่างที่บอกว่าราคาก็จะ ขึ้นอยู่กับขนาดของแปลงที่ดินอีกที เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก บริเวณรอบบ้านกันก่อนเนี่ยครับ เดี๋ยวเดินมาดูข้างๆบ้านนะครับ ก็ตามมาตรฐานของบ้านโครงการนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำไว้ให้นะครับ นะครับ บริเวณ ด้านหลังบ้าน นะครับ มีที่ปลูกต้นไม้ให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในบ้านกันต่อนะครับตามมาเลยครับ ก็เริ่มต้นด้วยห้องโถงนะครับ ห้องโถงอยู่กลางบ้านจริงๆเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของท่อน้ำดี ท่อน้ำเสีย ก็อาจจะเป็นในส่วนของซักล้างนะครับ เครื่องซักผ้ามาลง แล้วก็ ออกไปเป็นบริเวณลานข้างๆบ้าน ไว้ตากผ้าเลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาดู ห้องนอนห้องเล็กตรงนี้กันก่อน ก็จะเป็นเฉพาะ ห้องนอนนะครับ ห้องนอนขนาดเล็กหรือเป็นออฟฟิศ ห้องนอนลูกก็ได้เหมือนกันนะครับ จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ จะเป็นห้องน้ำส่วนรวมที่อยู่ตรงกลางบ้านเนี่ยครับ นี่จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันครับ ซึ่งข้างๆ ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกัน ห้องนี้ก็จะมี ขนาดที่ใหญ่กว่าห้องนอนห้องเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามาดูห้องนอนใหญ่กันก่อนนะครับ ห้องนอนใหญ่ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ครับ ในส่วนของห้องนอน ก็จะอยู่ทางหน้าบ้านพอดีเลย จะมีพื้นที่ในส่วนของหน้าห้องน้ำนะครับ ก็อาจจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้ นะครับ แล้วก็ ห้องนอนห้องนี้ก็จะมี ห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับ สุดท้ายก็ถ้าใครสนใจก็อยากจะให้เข้ามาดูบ้านด้วยตัวเองก่อน ทีนี้นะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็สนใจอยากจะซื้อบ้านของโครงการธนาสิริก็อย่าลืมนะครับ บอกว่ามาจากช่องรัก ธนริศนะครับ ก็ทางเซลล์โครงการก็จะทำส่วนลดพิเศษให้อีกนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่มั่นใจหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็โทรมาหาผมก่อนได้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไปดูบ้านอีกหลังนึงเป็นบ้านของโครงการที่เป็นรูปแบบเก่าที่มาจากเฟสแรก แล้วตอนนี้ทางโครงการกำลังทำราคาพิเศษถูกมากๆ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ
ตรงนี้
และนี่ก็คือบ้านหลังที่ผมบอกนะครับ เป็นหลังที่โครงการนี้จัด PROMOTION ลดมากที่สุดถึง 700,000 ตั้งแต่โครงการนี้เปิดมานะครับ แต่ต้องอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องผมนะครับ ถึงจะได้ส่วนลดเท่านี้ เพราะว่าหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านแบบเดิมของเฟสที่ 1 แล้วก็จะเป็นหลังสุดท้ายของเฟสที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่า ตัวบ้านจะเป็นยังไง ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีประตู ห้องเก็บของเหมือนเดิมนะครับ อยู่ทางด้านหน้า ก็จะเหมือนบ้านจาก หลังแรก ของต้นคลิปนะครับ ที่เราพาไปดู จะคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของในตัวบ้านกันต่อนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราตามมาดูในบ้านกันนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของห้องโถง ก็รูปแบบมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ทางขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ในส่วนของแปลนบ้านนะครับ จากที่ดูที่กำแพงนะครับ ก็เขาก็จะเตรียมในส่วนของ ที่วางเครื่องซักผ้าบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟที่เตรียมไว้ให้ก็น่าจะต้องเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับ อยู่บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็จะมีประตูเปิดออกไปที่หลังบ้านในส่วนของ ตากผ้าหรือว่าซักล้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ชั้น2นะครับไปตามมาครับ หลังจากที่เราขึ้นมาที่ชั้น2นะครับ สิ่งที่เราจะเจออย่างแรกก็คือบริเวณห้องโถงที่อยู่ด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ ซึ่งข้างๆห้องโถงก็จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom นะครับนี่ครับ จะต่างจากหลังแรกที่เราไปดูก็คือห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่ด้านข้างแทน แล้วจะมีห้องโถงบริเวณชั้น2ของกลางบ้านนะครับ ห้อง Master Bedroom นี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ บริเวณหน้าห้องน้ำก็จะมีพื้นที่สำหรับทำเป็น walk-in closet ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของห้องน้ำกันนะครับ เดี๋ยวถัดจากตัว Master Bedroom นะครับ ออกมาที่บริเวณห้องโถง ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องเล็ก 2 ห้องนะครับ ซึ่งจะไม่มีห้องน้ำในตัวครับ จะต้องใช้ห้องน้ำรวมกัน อย่างที่บอกนะครับ บ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้าย แล้วก็มีส่วนลดเกือบเกือบล้านเลย ราคาที่ขายอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่าๆเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ รีบติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ หรือว่ารีบขับรถมาที่โครงการนี้ก็ได้ แล้วอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องรัก ธนริศนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้ส่วนลดส่วนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่า โครงการบ้านนี้นะครับ มี facility อะไรบ้าง ในส่วนของฟิตเนสหรือว่าในส่วนของสระว่ายน้ำหรือว่าสนามเด็กเล่นติดตามมานะครับไป
สำหรับแบบบ้านอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบบ้าน 2 ชั้นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ 278 ตารางเมตร ปัจจุบันนี้ครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับ บ้านตัวอย่างก็อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ ก็เพิ่งขึ้นโครงเท่านั้นเอง ก็ถ้ามีโอกาสหลังจากนี้ถ้าบ้านเสร็จเมื่อไหร่ ผมก็จะมาถ่ายเก็บรายละเอียดไว้อีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวถัดจากนี้ไปเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของคลับเฮาส์นะครับ แล้วก็ในส่วนของสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านนี้ครับ
ในส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับ โครงการนี้ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินมาดูกันนะครับ ก็สำหรับลูกๆ มาออกกำลังกายมาเดินเล่นนะครับ ส่วนทางคุณพ่อคุณแม่ก็ขึ้นไปในส่วนของฟิตเนสที่อยู่ในอาคารที่อยู่ด้านบนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำกันนะครับ ก็จะมาถึงในส่วนของคลับเฮาส์ของ โครงการนี้แล้วนะครับ ด้านซ้ายมือผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ แล้วก็ถ้าเดินขึ้นไปบริเวณอาคารด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะครับ ไป เข้ามาเลย ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกัน ในส่วนของคลับเฮาส์หรือว่าฟิตเนสก็จะอยู่ บริเวณด้านหน้าของโครงการเลยนะครับเนี่ยครับมองออกไปก็จะเห็นถนน เส้นที่เชื่อมระหว่าง อุดรกับหนองบัวลำภูนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการพาดูหมู่บ้านธนาสิริในวันนี้ ก็บอกได้ว่าเป็นมาตรฐานของบริษัทมหาชนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะตัววัสดุหรือว่าในส่วนของรปภแม่บ้านคนสวนหรือว่า ระบบความปลอดภัยของหมู่บ้านนี้ และที่โครงการนี้นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่าธนาแคร์นะครับที่ทำให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถ แจ้งปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้าวน้ำรั่วน้ำซึมหรือว่าท่อตันก็ทางโครงการจะมีช่างประจำโครงการนะครับเข้าไปซ่อมแซมให้ทันทีทันใดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทำเลที่ตั้งนะครับ ก็ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่เป็นบ้านจริงๆนะครับสำหรับพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ออกไปไหนทำเลตรงนี้ครับก็น่าจะตอบโจทย์เหมือนกัน เพราะว่าตัวทำเลเนี่ยวิ่งมาทางหนองบัวลำภูออกห่างมาจากสนามบินอุดร แต่ก็ยังอยู่ใกล้กับทางห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นบิ๊กซีหรือว่าโลตัสนะครับ แล้วก็หลังจากที่พูดคุยกับทางเซลล์ของโครงการนะครับ ทางเซลล์ก็บอกว่าส่วนใหญ่ของลูกบ้านที่นี่ก็จะเป็นในส่วนของชาวต่างชาติ ส่วนของพนักงานเงินเดือนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ ทางลูกบ้านที่เกษียณอายุนะครับ มาอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ ลูกบ้านส่วนใหญ่จะรู้จักกันเพราะว่า ด้วยตัวคุณภาพหรือว่ามาตรฐานของโครงการบ้านมหาชนเนี่ยก็จะเป็นการปากต่อปากนะครับ แนะนำให้เพื่อนมาซื้อแล้วก็มาอยู่ที่หมู่บ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จากที่ลองขับรถดูในหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความส่วนตัวเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของความปลอดภัยที่ทางรปภ.นะครับ ตรวจเช็คหมู่บ้านทุกๆ 2 ชั่วโมงเลยนะครับ และที่หมู่บ้านนี้ครับก็จะยังมีงานประจำปีที่ทางส่วนกลางของหมู่บ้านนะครับ จัดขึ้นมาเพื่อให้ทางลูกบ้านทั้งหลายนะครับ ได้มารู้จักกันได้มีการปฏิสัมพันธ์กันนะครับ และ ล่าสุดที่เพิ่งจัดกันไปเนี่ยครับก็จะเป็นจัดขึ้นเพื่อขออนุญาตทางลูกบ้านนะครับ เพื่อที่จะสร้างบ้านเพิ่มในเฟสที่ 2 ลองคิดดูนะครับว่าทางหมู่บ้านเนี่ยใส่ใจลูกบ้านขนาดไหนนะและอีกหนึ่ง PROMOTION ที่อยากจะแจ้งให้ทราบนะครับ ทางหมู่บ้านมี PROMOTION ส่วนลดให้กับพนักงานการไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำงานอยู่การไฟฟ้าแล้วอยากได้บ้านแถวๆนี้นะครับ ก็ จะมีส่วนลดให้จากราคาบ้านอีก 2% นะครับ ส่วนบริษัทอื่นๆนั้นก็กำลังมีการพูดคุยในส่วนของ ข้อสัญญาข้อตกลงกันอยู่ เดี๋ยวยังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกที สามารถติดต่อผมเพื่อมาสอบถามได้ภายหลังนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ อยากจะฝากไว้นะครับ ใครที่ต้องการซื้อบ้านธนาสิริวิลเลจนี้นะครับ แต่ว่าอยากซื้อในลักษณะของการผ่อนตรงนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินการให้ หรือถ้าใครต้องการที่จะกู้ธนาคารหรือว่าซื้อเงินสดนะครับ อย่าลืมบอกเซลล์นะครับ ว่ารู้จักหมู่บ้านนี้มาจากคลิปของผมหรือช่องของผมนะครับ หรือจะเอาคลิปของผมนะครับไปให้กับเซลล์ดูนะครับ เพื่อรับส่วนลดที่พิเศษกว่าใครนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ